ต่อจากนี้ไป เป็นการแสดงธรรมเรื่อง มาเป็นพระพรหมกันเถิด โดยท่านพระโพธิรักษ์ ณ พุทธสถานสันติอโศก ขอเชิญท่านรับฟังได้ ณ บัดนี้
เจริญธรรม ไทยฟื้น ไทยขาวแดงทั้งหลาย
เจริญธรรมเหล่าไทยฟื้นทั้งหลาย เราจะฟื้นความเป็นไทยกลับคืนมา เพราะอาตมานี่มั่นใจว่าไทยเราเคยเจริญ เจริญมาเก่าแก่ยิ่งเรามาเจอหลักฐานต่างๆทางประวัติศาสตร์ อย่างเช่นว่าเราเจอหลักฐานศิลปะหัตถกรรมของคนบ้านเชียงหมู่บ้านเชียง ซึ่งพิสูจน์แล้วว่าโอ้ศิลปะหัตถกรรมพวกนี้ของเราเนี่ยมันมีอายุยืนนานตั้ง เจ็ดพัน แปดพัน ปี ก็แสดงว่าประเทศไทยเราเนี่ยไม่ใช่เรามาเพิ่งจะมีศิลปะไทยกันสมัยใหม่นี้ ตั้ง เจ็ดพัน แปดพัน ปีมาแล้วเรามีศิลปะวัฒนธรรมของไทยเราอยู่ในพื้นภูมินี้เป็นของตนเอง เปรียบเทียบกับของที่อื่นทั่วโลก มันไม่มีนะ เขาเดิมเราไม่ได้เอามาจากใครเพราะแต่ก่อนการคมนาคมติดต่อกันมันก็ไปที่ไหนที่ไหนมาไม่ได้ง่ายๆเข้าของสิ่งเหล่านี้เป็นหลักฐานยืนยันให้เห็นว่ามนุษย์นี่ก่อเกิดมา แม้แต่แคว้นนี้ย่านนี้อาตมาก็เห็นประวัติศาสตร์สิ่งนี้มีหลักฐานยืนยัน ประวัติศาสตร์ที่เราเคยเรียนกันมาว่าคนไทยคือคนจีนที่ได้ถูกตีร่นถอยมาจากเมืองจีนตามลุ่มแม่น้ำแยงซีเกียงแล้วก็เลยมาตั้งหลักฐานอยู่ที่นี่เป็นคนไทยแท้ๆจริงก็คือจีนนั้นแปลมา ไม่ใช่นะ คนไทยนี่คน เอ่อ ไม่ใช่ขาวเหลืองคนไทยนี่คนขาวแดง คนจีนคนขาวเหลือง ไทยนี่ขาวแดงนะ ค่อนข้างจะดำแดงเลยซ้ำเพราะว่ามัน เอ่อ มันหน้าหนาวมันไม่มีหิมะเอาเลยที่จีนเขาทาง สูงขึ้นไปทางด้านโน้นเขามันยังมีหิมะหิมะมันยังหนาวจัดกว่าแต่ไทยเราเนี่ยไม่มีไม่มีเพราะฉะนั้นจึงไม่เป็นทางเป็นในเฉดขาวแดงก็ไม่ได้เฉดขาวเหลืองกลายเป็นขาวแดงหรือดำแดง มาทางนี้ด้วยซ้ำอย่างนี้เอาง่ายๆเอาหลักฐานง่ายๆทางผิวพรรณนะ เพราะคนไทยเราเนี่ย เราเคยดีเราเคยมีวัฒนธรรมเคยเป็นอยู่ด้วยวัฒนธรรมเมืองไทยเราเคย ประเทศไทยเราเนี่ยแม้แต่ยุครุ่นก่อนๆเขาก็มีวัฒนธรรมของเราอยู่แล้วมาเดิมเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นหลักฐานเก่า จากแต่ศิลปะของบ้านเชียงนี่ ทีนี้มาในยุคหลังนี้เราก็เคยเจริญของเรามา เจริญมาโดยมีวัฒนธรรมของไทยเรามาอีกเหมือนกัน ไทยเรามีสิ่งที่สูงอีกอันหนึ่งก็คือเราได้รับวัฒนธรรมโดยมีรากฐานทางศาสนามาจากพุทธศาสนา พุทธศาสนาเข้ามาในประเทศไทยมาตั้ง สองพัน กว่าปีแล้ว พุทธศาสนานี่ย้อมจิตวิญญาณจิตวิญญาณเนี่ยคุณคิดไม่ออกแล้วว่ามันต่อทอดอย่างไร มันต่อทอดเป็นสภาพสัมผัสกันระหว่างของที่มีอยู่กับของที่เป็นนามธรรมที่ เราคิดไม่ถึง สัมพันธ์กัน สิ่งนี้มีสิ่งโน้นก็มีด้วย